เดิมทีแล้ว Attack on Titan นั้นจะมีฉากจูบกันระหว่างเอเรนกับมิคาสะนะครับแต่ว่ามันมีเหตุผลบางสิ่งบางอย่างนี่สิที่ทำให้ตัวละครสองคนนี้ไม่ได้จูบกันนะครับมันจะเป็นเพราะว่าอะไรไปรับชมคำตอบได้เลยในคลิปคลิปนี้สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่อง Attack on Titan ทั้งหลายเลยนะครับแน่นอนแหละครับว่า Attack on Titan Final Season Part ที่สองนะครับก็เพิ่งจบกันไปนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็น่าจะประทับใจแฟนคลับ Attack on Titan นะครับในหลายส่วนเลยนะครับซึ่งแน่นอนสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งนะครับที่แฟนคลับ Attack on Titan นั้นจิ้นกันเหลือเกินก็คงจะหนีไม่พ้นเกี่ยวกับนะครับเรื่องราวความรักของเอเรนกับมิคาสะสรุปแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งใน Final Season Part ที่สองนี้มันก็จะมีฉากหนึ่งใช่ไหมที่เอเรนนะครับถามความรู้สึกนะครับกับมิคาสะแล้วว่าเฮ้ยมิคาสะคิดยังไงกับฉันบ้างหรือเปล่านะครับซึ่งมิคาสะก็ตอบกลับไปคำว่าครอบครัวนะครับแหมเป็นคำตอบที่ปวดร้าวจิตใจเอเรนซะเหลือเกินนะครับซึ่งสิ่งหนึ่งนะครับที่แบบว่าจะมาพูดในคลิปนี้ว่าจริงๆแล้วมันมีเหตุการณ์นะครับที่อาจารย์ผู้แต่งนะครับอย่างอาจารย์อิสยามะนั้นนะครับเคยจะเขียนให้มิคาสะกับเอเรนนั้นจูบกันแล้วนะหรือเอาง่ายๆนะครับให้ทั้งสองคนนั้นแสดงความรักต่อกันนะครับแต่ปรากฏว่าอาจารย์แกนั้นก็ไม่ได้เขียนนะครับเรื่องราวตรงนั้นมาเป็นเพราะว่าสาเหตุอะไรนะครับบอกเลยแหละครับว่าเป็นสาเหตุที่ค่อนข้างน่ารักนะครับแต่ว่าแฟนคลับ Attack on Titan นั้นกำหมัดกันใหญ่เลยล่ะโอเคจะเป็นสาเหตุอะไรนะครับก็ไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยแต่ใครนะครับที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันนะกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจดีๆและกันในการทำคลิปนี้ก่อนอื่นเลยนะครับเราพูดถึงประเด็นนะครับของ Attack on Titan ล่าสุดละกันเนาะเกี่ยวกับประเด็นนะครับที่เอเรนเนี่ยก็คือไปถามมิคาสะเลยครับว่ามิคาสะนะไหนคิดยังไงกับเขาซึ่งมิคาสะก็ตอบไปว่าครอบครัวนะครับแต่ก็หน้าแดงนะครับด้วยความเขินอายซึ่งหลายคนก็คงจะสงสัยแหละครับว่าสรุปแล้วมิคาสะเนี่ยคิดยังไงกับเอเรนหรอก็จริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องพูดตามตรงเลยแหละครับว่าพวกเราก็รู้กันอยู่แล้วว่ามิคาสะนั้นเนี่ยไม่ได้คิดกับเอเรนนะครับในแบบครอบครัวธรรมดาหรอกหมายถึงว่าคิดในแบบพี่น้องแต่ก็คิดนะครับอยากจะได้พี่เอเรนนั้นเป็นสามีนี่แหละแต่เพียงแค่ว่านะครับมันเป็นเพียงแค่ค่านิยมนะครับของคนญี่ปุ่นนะครับหรือว่าเอาง่ายๆคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่นั้นมักจะเขินอายนะครับในการสารภาพรักกันหรือการบอกรักกันนะครับในแบบตรงๆนะครับจึงทำให้มิกาสะนั้นนะครับที่พวกเรารู้กันอยู่แล้วว่าอยากจะได้เอเรนนั้นนะครับเป็นแฟนซะเหลือเกินเลยเนี่ยก็ตอบไปนะครับกับเอเรนว่าครอบครัวนะครับก็คือมีความเขินอายอยู่ในตัวนั่นแหละซึ่งสิ่งนี้นะครับก็เลยทำให้เรื่องราวของ Attack on Titan นั้นเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลด้วยนะเพราะว่านะครับมันก็เป็นผลต่อการตัดสินใจของเอเรนที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับแน่นอนคลิปนี้ผมก็ไม่ได้จะมา spoil นะก็ตัดประเด็นไปก่อนนะครับว่านะครับการตัดสินใจครั้งนี้ของเอเรนนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นความเขินอายนะครับของตัวละครระหว่างเอเรนกับมิคาสะในการที่จะบอกรักกันตรงๆอ่ะประมาณนั้นเลยนะครับจริงๆเอเรนจะบอกรักมิคาสะก็ได้แกก็ไม่ยอมบอกก็ไปถามเขาแบบนั้นมิคาสะที่เป็นผู้หญิงก็รู้สึกเขินอายนะครับก็ไม่กล้าจะตอบเอเรน มันก็เหมือนเป็น gap ช่องว่างระหว่างสองคนนะครับที่แบบว่าวางท่ากันนะครับจริงๆไม่เชิงวางท่าหรอกก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับมันเป็นค่านิยมนะครับของคนญี่ปุ่นมากกว่านะครับที่มักจะเขินอายในการบอกรักกันซึ่งถามว่าไอ้ค่านิยมของตัวละครสองตัวนี้เนี่ยได้อิทธิพลนะครับมาจากใครมากที่สุดนะครับก็ได้อิทธิพลนะครับมาจากอาจารย์อิซายามะนี่แหละผู้แต่งการ์ตูนนะครับเรื่อง Attack on Titan เพราะอาจารย์แกนั้นนะครับก็มีความรู้สึกแบบนั้นเหมือนกันเลยนะครับอาจารย์แกนั้นมีความเขินอายนะครับในการเขียนการ์ตูนเรื่อง Attack on Titan ในหลายๆฉากอย่างเช่นบางฉากนะครับจะเห็นว่า Attack on Titan เป็นการ์ตูนหนึ่งเรื่องนะครับที่แทบไม่ได้มีฉากโป๊ของตัวละครผู้หญิงเลยทั้งที่จริงแล้วนะครับการ์ตูนญี่ปุ่นนั้นโอ้โหอย่างน้อยนะครับมันจะต้องมีฉากที่ตัวละครนั้นอกตุ้มๆนะครับหรือนะครับมีการโชว์โป๊แบมแบมนะครับมีฉากแบบว่าสิบแปดบวกอะไรหน่อยนะครับก็ตามสไตล์การ์ตูนญี่ปุ่นนี่แหละแต่ปรากฏว่านะครับในเรื่อง Attack on Titan นั้นแทบจะไม่มีเลยนะครับเรียกว่าไม่มีเลยก็ได้นะสำหรับผมเพราะอย่างที่ผมพูดไปนะครับเป็นเพราะว่าอาจารย์อิสยามะนั้นรู้สึกเขินอายมากๆในการจะเขียนนะครับในเรื่องเรื่องราวแบบนั้นนะครับก็คือ feel แบบว่าฉันเขินอายก็เลยไม่เขียนมาอย่างก่อนหน้านี้นะครับเดิมทีแล้วมีการวางแผนไว้แหละครับว่าจะเขียนฉากนะครับการจูบกันระหว่างเอเรนกับมิคาสะในช่วงแรกๆเลยนะครับหากใครจะจำได้ตอนฉากที่เอเรนนั้นถูกไรเนอร์จับตัวไปใช่ไหมและในท้ายที่สุดนะครับก็คือมิคาสะเข้าไปช่วยแต่ปรากฏว่านะครับเอเรนกับมิคาสะนั้นนะครับก็อยู่กลางสงครามนะครับก็คือไททันเนี่ยล้อมตัวพวกเขาหมดเลยนะครับในท้ายสุดเอเรนก็ช่วยมิคาสะได้ใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยเหตุการณ์ตรงนั้นนะครับเดิมทีแล้วมีแผนว่าจะเขียนฉากจูบกันระหว่างสองคนนี้นะครับก็คือเอเรนจูบกับมิคาสะนะครับก็เหมือนเป็นการแสดงความรักต่อกันก็คือคนมันใกล้ความตายมากที่สุดประมาณนี้นะครับมันก็เลยแบบว่าบอกความในใจของตัวเองโดยการที่จูบกันแต่ปรากฏว่าอาจารย์อิสยามะนั้นรู้สึกเขินอายเกินไปนะครับที่จะเห็นภาพนั้นหรือว่าเขินอายเกินไปที่จะเขียนฉากฉากนั้นนะครับก็เลยตัดสินใจในการไม่เขียนฉากนะครับที่เอเรนกับมิคาสะจูบกันในตอนนั้นนะครับเรียกได้ว่าแฟนคลับ Attack on Titan นั้นกำหมัดใหญ่เลยทำไมอาจารย์ทำร้ายผมขนาดนี้ไม่เขียนฉากในตำนานนี้นะครับให้พวกเราได้รับชมนะครับแหมผมว่าถ้าเขียนนะครับโอ้โหน่าจะทำให้แฟนคลับของ Attack on Titan นะครับที่ชอบเอเรนกับมิคาสะก็น่าจะจิ้นนะครับแล้วก็ชอบน่าดูเลยล่ะการแสดงความรักกันระหว่างสองคนนี้ก็จริงๆแล้วถ้าถามผมโดยส่วนตัวนะครับถามว่าเขียนหรือไม่เขียนดีกว่าเอาจริงๆก็เขียนก็ดีกว่านั่นแหละแต่นะครับถามว่าจำเป็นขนาดนั้นไหมก็อาจจะพูดตามตรงนะครับมันก็ไม่ได้จำเป็นมากมายอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วนะครับ main หลักของเรื่อง Attack on Titan คือการรอดชีวิตนะครับอยู่ชีวิตรอดให้ได้นะครับจากการหนีฝูงไททันหรือนะครับการสู้กันเพื่อให้เผ่าพันธุ์ของตนเองนั้นยังคงอยู่นะครับมันคือ main หลักของเรื่องส่วนเรื่องความรักนั้นมันเหมือนเป็นส่วนที่เสริมมาและกันให้การ์ตูนเรื่องนี้มันครบรสมากยิ่งขึ้นนะครับถ้ามีก็ดีถ้าไม่มีนะครับก็ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรนะครับอาจจะเจ็บใจแฟนคลับ Attack on Titan บางคนเท่านั้นเพราะเห็นได้ชัดเลยนะครับไม่ใช่แค่คู่นะครับของมิกาสะกับเอเรนเท่านั้นจริงๆคู่อื่นนะครับอย่างอามินกับแอนนี่อย่างเงี้ยก็แทบไม่ได้แสดงความรักกันตรงๆเลยนะครับมันก็เป็นสไตล์นะครับของอาจารย์แกนี่แหละในการเขียนการ์ตูนหนึ่งเรื่องนะครับผมว่ามันก็ดีนะเป็นการบ่งบอกลายเส้นนะครับหรือว่าแบบว่าแนวทางการทำการ์ตูนของแกด้วยความที่ว่าอาจารย์แกนั้นนะครับมีความเขินอายสุดๆเลยนะครับมันก็บ่งบอกไปสู่ตัวละครแหละครับว่าแต่ละตัวละครนั้น ก็จะมีความเขินอายสูงนะครับในการแสดงความรักกันในการบอกรักกันนะครับซึ่งในเรื่องก็พยายามหยอดมาตลอดเลยนะไม่ว่าจะเป็นที่เบลทูนั้นนะครับแอบรักแอนนี่นะครับก็เขินอายก็ไม่ยอมบอกเสียทีนะครับไรเนอร์แอบรักฮิสตอเรียนะครับแหมพี่แกนะครับก็แทบไม่ได้แบบว่าบอกรักแบบตรงๆสักทีนะครับคือมันจะเป็นแบบความน่ารักละกันตามสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะครับซึ่งผมว่าถ้าใครชอบก็ชอบไปเลยส่วนถ้าใครไม่ชอบก็อาจจะรู้สึกตังหงิดใจเล็กน้อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับดูการ์ตูนเพื่อความสนุกความมันเท่านั้นนะครับก็สำหรับใครที่เสียดายก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับสำหรับฉากจูบหวานๆกันระหว่างเอเรนกับมิคาสะที่ไม่เกิดขึ้นนะครับและเส้นทางความรักของทั้งสองคนนี้จะเป็นอย่างไรก็ต้องไปรอดูนะครับใน Attack on Titan Final Season part ที่ สาม หรือว่า part จบจริงๆแล้วที่จะฉายในปีหน้านะครับก็รอในการรับชมได้เลยและจริงๆอ่ะแอบ spoil นิดนึงแล้วกันนะครับไอเรื่องการจูบไม่จูบเนี่ยในเรื่องถามว่าในอนาคตจะมีหรือเปล่าอ่ะผมก็บอกว่าเดี๋ยวอนาคตมีแน่นอนแต่จะเป็นคู่ไหนนั้นก็ไปรอรับชมเองนะเพราะว่าไม่อยาก spoil ตอนจบของ Attack on Titan แต่ก็ถือว่านะครับ complete ละกันสำหรับแฟนคลับ Attack on Titan ในบางส่วนและเหมือนเดิมนะครับหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ